สำหรับเพื่อนๆที่ใช้มือถือ iPhone นะครับ แล้วต้องการจะนำเพลงจาก Tiktok เนี่ยมาทำเป็นเสียงเรียกเข้านะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำแบบง่ายๆนะครับ โดยละเอียดนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ เพื่อนๆก็ต้องไปโหลดเพลงมาจากในแอป Tiktok ก่อนนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับ หาเพลงนะครับที่เราต้องการจะโหลดนะครับ เพื่อนๆชอบเพลงไหนก็ได้นะครับ สมมุติผมจะเอาเพลงที่เป็นรูปลูกศรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับมาเลือกที่คำว่าบันทึกวิดีโอนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ แล้วเขาก็จะเริ่มทำการโหลดนะครับพอโหลดวิดีโอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เพื่อนนะครับออกจากแอป Tiktok ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เพื่อนนะครับเข้าไปที่ Safari นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับ พิมพ์ที่ช่องค้นหานะครับ Google นะครับ พอเพื่อนเจอคำว่า Google นะครับ ก็ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับ พิมพ์ในช่องค้นหานะครับ พิมพ์คำว่านะครับ เครื่องมือแปลงไฟล์ MP4 เป็น MP3 นะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ เครื่องมือแปลงไฟล์นะครับ MP4 เป็น MP3 นะครับ ก็ให้เพื่อนนะครับ แตะเข้าไปนะครับ พอแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆจะเจอหน้านี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับ มาเลือกที่คำว่าเลือกไฟล์ต่างๆนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับ แตะที่คำว่าคลังรูปภาพนะครับ เพื่อนๆจะเจอนะครับ เพลงนะครับที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับ เป็นคลิปจาก Tiktok นะครับ เมื่อกี้ผมโหลดคลิปนี้มานะครับ ผมก็แตะไปนะครับ พอเราแตะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนนะครับ มาเลือกที่คำว่าเพิ่มนะครับ พอเพื่อนแตะที่คำว่าเพิ่มเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาสังเกตที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ให้มาเปลี่ยนเป็น MP3 นะครับ ถ้ามันเป็นไฟล์อื่นนะครับอันเนี้ยต้องเป็น MP3 เท่านั้นนะครับ เราแปลงจากเป็น Movie นะครับ MOV นะครับ เป็น MP3 นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับ มาเลือกที่คำว่าแปลงนะครับ แตะเข้าไปนะครับกำลังแปลงไฟล์นะครับ ต้องรอสักครู่นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับ มาเลือกที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เลือกที่คำว่าดาวน์โหลดอีกหนึ่งทีนะครับ แล้ว ก็ ถึงขั้นตอนนี้ ก็ทำการดาวน์โหลดลงใน ไฟล์ส่วนตัวของเรานะครับ ก็เดี๋ยวผมดาวน์โหลดไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะกดออกได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับนี่นะครับเป็นไฟล์ส่วนตัวของเรานะครับเดี๋ยวผมจะแตะให้ดูนะครับ เนี่ยมันจะมีเพลงที่ ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับก่อนหน้า1เพลงนะครับแล้วเมื่อกี้1เพลงก็เป็น2เพลงนะครับ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็ให้เพื่อนนะครับ เข้าไปโหลดแอปนะครับเป็น GarageBand นะครับใน App Store นะครับ พอเราดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าเพื่อนๆเจอหน้าตาแบบนี้นะครับอันนี้ผมใช้งานไปแล้ว1ครั้งนะครับหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับมาเลือกที่เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับแตะเข้าไปนะครับที่คำว่าเนี่ยเป็นคีย์บอร์ดนะครับเพื่อนๆสามารถแตะเข้าไปได้เลยนะครับ พอผมแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้เพื่อนนะครับมาเลือกที่เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ เล็กๆเนี่ยนะครับแตะนะครับ พอเราแตะเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนนะครับแตะที่คำว่าท่อน A นะครับแตะท่องเนี่ยครับแตะเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับ เลือกเปิดนะครับคำว่าอัตโนมัตินะครับโยกสวิตช์มาทางขวาเนี่ยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับแตะที่หน้าจอเลยนะครับแตะออกนะครับ พอเพื่อนแตะออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆนะครับมาเลือกที่เป็น ขีดขีดตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆนะครับมาเลือกที่ ตัวนี้นะครับที่เป็นรูปวงกลมๆขีดไฟอย่างนี้นะครับตัวนี้นะครับให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกที่คำว่าไฟล์นะครับตัวนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆจะเห็นนะครับเป็น ไฟล์ที่ผมนำเข้ามาที่ครั้งแรกนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ นำเข้า ครั้งแรกเลยนะครับเพื่อนๆให้เลือกที่นี้ครับ เลือกหารายการจากแอปไฟล์นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับมาเลือก ตัวนี้นะครับ แตะนะครับ นี่นะครับพอเราแตะ เพิ่มเพลงเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ สมมติผมจะเอาเพลงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถนะครับกดแตะค้างนะครับแล้วก็ลากเข้าไปในตัวแอปได้เลยนะครับกดค้างแล้วก็เลื่อนเข้าไปนะครับ นี่นะครับก็จะมีไฟล์เพลงของเราเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับลองกดฟังดูก่อนนะครับ นี่นะครับพอใช่เพลงที่เรา เลือกนำเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนนะครับมาแตะที่ เป็นขีด แบบนี้นะครับเป็นสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับเลือกที่คำว่าเพลงของฉันนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะได้เป็นไฟล์แบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับแตะค้างนะครับ แตะค้างแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับเลือกที่คำว่าแชร์นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับเลือกที่คำว่าเสียงเรียกเข้านะครับ แล้วก็เลือกที่คำว่าต่อไปนะครับ แล้วก็เลือกที่คำว่าส่งออกนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ แล้วก็กดที่คำว่าตกลงนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับกดออกไปจากแอปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่า เพลงที่เราเลือกนะครับ ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับใช้งานได้หรือเปล่านะครับก็ให้เพื่อนนะครับเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็เลือกที่เสียงและสั่นนะครับ แล้วก็เลือกที่เสียงเรียกเข้านะครับ นี่นะครับผมตั้งชื่อเพลงมาครับเป็น เพลง Tiktok นะครับ ถ้าเราไม่ได้ตั้งนะครับจะเป็นคำว่าเพลงของฉันครับ มาแตะที่นี่นะครับ นี่นะครับ เท่านี้นะครับ วิธีการเอาเพลงมาจาก Tiktok นะครับมาทำเป็น เสียงเรียกเข้านะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าเพื่อนๆลองทำตามคลิปนะครับแล้ว ทำได้หรือไม่ได้นะครับก็คอมเมนต์บอกผมไว้ ด้านล่างวิดีโอได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ